สิ่งเหล่านี้เรียกว่าโลกล้อมฮุนเซนหรือโลกล้อมเขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวัน นานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยาก ที่ตระกูลฮุนจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้น่าสังเวช สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihoknews นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจเป็นเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศวันนี้เรื่องของราคาทองที่ร่วงกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทของไทย นะครับก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆซึ่งผมเคยเรียนไว้แล้วว่าฟองสบู่กำลังจะแตกและมันก็แตกจริงๆ นะครับและอีกประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเขมร
ไฟแค้นสุมอก คนเกาหลีเริ่มสงสัยคดีอินฟลูเอนเซอร์สาว และพิธีกรดัง ดับปริศนาในกัมพูชา ท่ามกลางข่าวเหยื่อสแกมเมอร์ ในขณะที่กัมพูชาเผชิญกับอาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับชาวเกาหลีใต้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในนั้นรวมถึงเหตุลักพาตัว และกักขังผิดกฎหมาย การตายอย่างเป็นปริศนาของอายอง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง และพิธีกรทีวี ซอเซวอน กำลังกลับมาถูกพินิจพิเคราะห์อีกครั้งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้ ตามรายงานของ Korea Times อายอง คอนเทนต์ครีเอเตอร์วัย สามสิบสาม ปี เดินทางไปยังกัมพูชาพร้อมกับคนรู้จักในปี สองพันยี่สิบสาม และถูกพบเป็นศพในอีก สี่ วันต่อมา ไกลสถานที่ก่อสร้างแห่งหนึ่งในจังหวัดกันดาร รอบนอกกรุงพนมเปญ ในตอนนั้นตำรวจท้องถิ่นจับกุมคู่รักชาวจีนในวัย สามสิบ เศษๆซึ่งเป็นเจ้าของโรงพยาบาลที่อายองเข้ารักษาตัว ทั้งคู่ให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่ว่า เธอเป็นโรคลมชักหลังฉีดแอนติบอดี และจู่ๆก็เสียชีวิต ทำให้พวกเขาตื่นตระหนกและจัดการทำลายศพของเธอ อย่างไรก็ตามรายงานในเวลาต่อมา พบรอยถลอกและสัญญาณการถูกทำร้ายร่างกายบนตัวของเธอ ตำรวจยังพบว่ากางเกงในของเธอถูกสวมกลับด้าน เพิ่มความสงสัยเกี่ยวกับเหตุล่วงละเมิดทางเพศ แต่ทางพวกผู้ต้องสงสัยปฏิเสธ ทีมสืบสวนได้ทำการตรวจสอบว่าคลินิกแห่งนี้ได้รับอนุญาตจากทางการหรือไม่ และมีการทำทุจริตต่อหน้าที่หรือความประมาทใด ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการตายของเธอหรือไม่ โดนเช็คบิลยาว เกาหลีใต้คมพลเมือง หกสิบสี่ คนกลับถึงโซล เตรียมเอาผิดเอี่ยวแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา ชาวเกาหลีใต้ หกสิบสี่ คนที่ถูกควบคุมตัวในกัมพูชา ในข้อหาพัวพันการหลอกลวงทางออนไลน์ ได้เดินทางกลับถึงเกาหลีใต้แล้วในวันนี้ สิบแปด ตุลาคม และคาดว่าส่วนใหญ่จะถูกสอบสวน ทางการสมขาวระบุว่าการนำตัวพลเมืองกลุ่มนี้กลับประเทศมีขึ้นหลังเหตุการณ์ฆาตกรรมนักศึกษาชาวเกาหลีใต้ที่ถูกทรมานจนเสียชีวิตในกัมพูชาเมื่อเดือนสิงหาคม และมีส่วนเชื่อมโยงกับการหลอกลวงจ้างงาน ผู้ที่เดินทางกลับบางคนสวมหมวกและหน้ากากอนามัยและถูกตำรวจควบคุมตัวหลังจากเดินทางมาถึงสนามบินนานาชาติอินชอนในกรุงโซลและดูเหมือนพวกเขาจะถูกใส่กุญแจมือด้วยทว่าถูกปิดบังด้วยผ้า โลกล้อมเขมรเกาหลีใต้แถลง ยู เอ็น จีนนานาชาติร่วมจัดการปัญหาการค้ามนุษย์ในกัมพูชา เกาหลีใต้เรียกร้องผ่านเวทีสหประชาชาติให้มีการประสานความร่วมมือระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ครั้งใหญ่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หลังพบว่ามีพลเมืองเกาหลีถูกบังคับให้ทำงานและก่ออาชญากรรมเพิ่มขึ้นอย่างมากตามแหล่งสแกมเมอร์ในกัมพูชา คิมซังจินรองเอกอัครราชทูตเกาหลีใต้ประจำสหประชาชาติชี้แจงประเด็นนี้ท่ามกลางความกังวลของสาธารณชนเกี่ยวกับอาชญากรรมที่เพิ่มสูงขึ้นซึ่งรวมถึงการค้ามนุษย์การบังคับกักขังและการทำร้ายร่างกายซึ่งกระทำโดยกลุ่มหลอกลวงในกัมพูชาที่พุ่งเป้าไปยังพลเมืองเกาหลีใต้ เสียงวิพากษ์วิจารณ์จากสาธารณชนได้ลุกลามขึ้นหลังมีการพบศพนักศึกษาชาวเกาหลีใต้เมื่อช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ศูนย์สแกมเมอร์บริเวณภูเขาพนมโบโกในจังหวัดกำปอดของกัมพูชา
อัยการบังลาเทศขอศาลธากาประหารชีวิตอดีตนายกชีคหาซินา ระหว่างตัวจริงกำลังลี้ภัยอยู่ในอินเดีย เอ เอฟ พี รายงานวันพฤหัสบดีที่ สิบหก ตุลาคม อดีตนายกรัฐมนตรีบังลาเทศ ชีคหาซินา ฝ่าฝืนคำสั่งศาลธากาให้เดินทางออกมาจากอินเดีย ที่ปัจจุบันกำลังลี้ภัยทางการเมือง หลังโดนประชาชนลุกขึ้นขับไล่เมื่อปีที่แล้ว เพื่อเผชิญหน้าต่อข้อหา จากที่เธอออกคำสั่งสลายการประท้วงของนักศึกษาบังลาเทศอย่างป่าเถื่อน และมีคนเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก อ้างข้อมูลจากสหประชาชาติพบว่ามีชาวบังลาเทศสูงถึง หนึ่งพันสี่ร้อย คน เสียชีวิตในการปะทะระหว่างกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสี่ และสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสี่
เหมือนถูกกดขี่ ฝูงชนจำนวนมากชุมนุมใน ห้าสิบ รัฐ ต่อต้านนโยบายแข็งกร้าวของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ ณ การชุมนุมใช้ชื่อว่า No Kings แต่ทางพรรครีพับลิกันเย้ยเย้นการประท้วงนี้ว่าเป็นการเดินขบวนเกลียดชังอเมริกา ตั้งแต่นิวยอร์กและวอชิงตัน ไปจนถึงเมืองเล็กๆ อย่างมิชิแกนและฟลอริดา บ้านหลังที่สองของทรัมป์ พวกผู้ประท้วงในซีกตะวันออกของสหรัฐปิดฉากขึ้น ก่อนที่กิจกรรมต่างๆ ในซีกตะวันตกจะมีกำหนดตามมาในภายหลัง พวกผู้ชุมนุมวางแผนประท้วงจากชาย ไปยังอีกชายฝั่งมากกว่า สองพันเจ็ดร้อย จุด และแกนนำคาดหมายว่าจะมีผู้เข้าร่วมหลายล้านคน นี่คือสิ่งที่ประชาธิปไตยเป็น พวกผู้ประท้วงหลายพันคนร้องตะโกน ระหว่างชุมนุมกันในวอชิงตัน ใกล้อุทยานเนชั่นแนลมอลล์ ทรัมป์จำเป็นต้องไป พวกผู้ประท้วงบางส่วนร้องตะโกน จำนวนมากโบกธงชาติอเมริกา
ซดแฮลเซเลนสกี้กลับบ้านมือเปล่า ประธานาธิบดีโวโลดิเมียร์เซเลนสกี้แห่งยูเครน ดูเหมือนจะออกจากที่ประชุมในทำเนียบขาวแบบมือเปล่า หลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ของสหรัฐ บ่งชี้ว่าเขาไม่พร้อมจัดหาขีปนาวุธร่อนโทมาฮอคให้แก่ยูเครนตามที่ต้องการ เซเลนสกี้กล่าวหลังจากพูดคุยทวิภาคีว่า เขาและทรัมป์พูดคุยเกี่ยวกับขีปนาวุธพิสัยไกลด้วยความจริงใจ แต่ตัดสินใจไม่ออกถ้อยแถลงใด ๆ ในประเด็นนี้ สืบเนื่องจากสหรัฐไม่ต้องการขยายความ ขณะเดียวกันตามหลังการประชุม ทรัมป์เขียนบนสื่อสังคมออนไลน์ เรียกร้องเคียฟและมอสโก หยุดสิ่งที่ทั้งสองชาติทำอยู่ และยุติสงคราม
ออกอาการแบงก์รัน กัมพูชาโร่รับประกัน Prince Bank หลังถูก ยู เอส และ ยู เค คว่ำบาตรเอี่ยวสแกมเมอร์ พวกเจ้าหน้าที่กำลังจับตาอย่างระมัดระวัง และอยู่ระหว่างดำเนินการสืบสวน เพื่อรับประกันว่า Prince Bank ที่ถูกสหรัฐและกัมพูชาคว่ำบาตรดำเนินงานสอดคล้องกับจดหมายของกัมพูชา จากความพยายามเน้นย้ำของธนาคารแห่งชาติกัมพูชาหรือ เอ็น บี ซี เมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคม ถ้อยแถลงของ เอ็น บี ซี หรือธนาคารกลางกัมพูชา ระบุว่ากำลังใช้ทุกมาตรการที่จำเป็น เพื่อรับประกันว่าปฏิบัติการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับบัญชีของลูกค้าจะเป็นไปตามปกติ โดยเฉพาะความปลอดภัยในเงินของลูกค้า ในฐานะหน่วยงานกำกับดูแลการธนาคารในกัมพูชา ทั้ง เอ็น บี ซี กล่าวว่า พวกเขาสังเกตเห็นในช่วง สอง วันที่ผ่านมา ว่าบรรดาลูกค้าของ Prince Bank และธนาคารอื่นๆ มีความกังวลเพิ่มมากขึ้น และแห่ถอนเงินกัน
ท่าทางไม่ดี เอส แอนด์ พี ปรับลดเครดิตเรตติ้งฝรั่งเศส จากหนี้สูงลิ่ว ความตึงเครียดทางการเมือง เอส แอนด์ พี Global ปรับลดอันดับความน่าเชื่อถือระยะยาวของฝรั่งเศส จาก เอ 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 ลบและ เอ เอ บวก เตือนหนี้ที่เพิ่มขึ้น และความตึงเครียดทางการเมือง เสี่ยงกัดเซาะศักยภาพของรัฐบาล ในการปรับลดตัวเลขขาดดุลงบประมาณ สถาบันจัดอันดับความน่าเชื่อถือ เอส แอนด์ พี Global คาดหมายว่าหนี้ของฝรั่งเศสจะแตะระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในปี สองพันยี่สิบแปด จากระดับ หนึ่งร้อยสิบสองเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ในช่วงสิ้นปีที่แล้ว ประเทศแห่งนี้ประสบปัญหาในการควบคุมการใช้จ่าย เช่นเดียวกับจัดการกับความปั่นป่วนทางการเมือง โดยเมื่อเร็วนี้นายกรัฐมนตรีซบาสเตียน เลอกอนู รอดพ้นจากการโหวตไม่ไว้วางใจในรัฐสภาสองรอบ หลังตัดสินใจระงับแพ็กเกจปฏิรูปเบี้ยบำนาญอันเป็นที่ถกเถียง สื่อนอกตีข่าวไทยและสิงคโปร์นั่งไม่ติด หลัง ยู เอส และ ยู เค ล็อกเป้าสแกมเมอร์กัมพูชา คว่ำบาตร Prince Group ของเฉินจื้อ พวกเจ้าหน้าที่ในไทยและสิงคโปร์ต้องรุดตรวจสอบกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ในเครือ Prince Group ของกัมพูชา หลังจากสหรัฐและสหราชอาณาจักรกำหนดมาตรการคว่ำบาตรประธานบริษัทดังกล่าว ตามข้อกล่าวหาฉ้อโกงและฟอกเงิน ตามรายงานข่าวของ South China Morning Post South China Morning Post รายงานอ้างคำกล่าวของตำรวจโทสุรพลเปรมบุตร ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีระบุว่า พวกเจ้าหน้าที่ของไทยจะทำงานร่วมกับเจ้าหน้าที่สหรัฐ ในการตรวจสอบกระบวนการอายัดทรัพย์ และการดำเนินคดีทางกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับ Prince Holding Group รายงานข่าวระบุว่าตำรวจสิงคโปร์ก็กำลังตรวจสอบคดีนี้เช่นกัน และอยู่ระหว่างติดต่อประสานงานกับพวกเจ้าหน้าที่ในประเทศอื่น ๆ กองกำลังตำรวจสิงคโปร์ระบุในถ้อยแถลงสรุปเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด ตุลาคมที่ผ่านมา
เรื่องของราคาทองคำก่อนนะครับราคาทองคำก็เป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ตั้งแต่ต้นนะครับว่าราคาทองคำ มันขึ้นลงผิดปกตินะครับ และมีโอกาสที่จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าฟองสบู่แตก สุดท้ายก็ฟองสบู่ก็แตกเกิดขึ้นนะครับสาเหตุหลักๆก็เพราะว่าในสหรัฐอเมริกาเกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่าชัตดาวน์ นะครับ ไม่มีการผ่านงบประมาณให้กับทาง รัฐบาลให้ดำเนินการโดยสภานะครับจึงส่งผลทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่าชัตดาวน์นะครับสภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาตกต่ำอย่างต่อเนื่อง นะครับประกอบกับเฟดหรือธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกาไม่ได้มีการขึ้นอัตราดอกเบี้ย แต่สิ่งที่ทำให้ราคาทองพุ่งขึ้นมาในช่วงระยะเวลา ก่อนหน้านั้น เกิดจากการเตรียมพร้อมในการทำสงครามในหลายพื้นที่และมีการส่งมอบอาวุธ ประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็มีการขู่ นะครับที่จะ ทำการโจมตีเวเนซุเอลาจึงส่งผลทำให้ราคาทองคำพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง พอสถานการณ์นิ่งหยุดเฉย นะครับประกอบกับสหรัฐอเมริกาก็ บอกว่าเรื่องของการขึ้นภาษี กับจีนนั้นนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่สามารถจะทำได้ ทองคำก็ร่วงลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับเปิด สัปดาห์ใหม่ขึ้นมาก็มีโอกาสที่จะพุ่งสูงขึ้นกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะซึ่งก็ บางคนก็เรียกนักวิเคราะห์ทองคำก็บอกว่าเป็นจุดพัก บางคนก็เป็นเรียกว่าเป็นการเททองนะครับอย่างต่อเนื่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ไปทองก็จะขึ้นมาอีกพักหนึ่ง แน่นอนนะสหรัฐอเมริกาต้องปั่นกระแส เพื่อที่จะทำให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศดีขึ้นให้ได้โดยเฉพาะเรื่องของการขายอาวุธคำพูดของทรัมป์จะเป็นปรากฏการณ์สำคัญสู่การเปลี่ยนแปลง เรื่องของเขมรนะครับยังคงเป็นประเด็นร้อนๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยนะครับตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือรัฐบาลของเกาหลีใต้ก็จริงจัง นะครับที่จะทำการกวาดล้างโฆษณาต่างๆที่หลอกทำงานผิดกฎหมายในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นะครับประธานาธิบดีอีแจมยอง นะครับของเกาหลีใต้ก็สั่งการให้ดำเนินการปราบปราม แก๊งที่มีการหลอกลวงจัดหางานออนไลน์นะครับผิดกฎหมาย ในประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยทันทีหลังจากความอื้อฉาวเกี่ยวกับขบวนการค้ามนุษย์ข้ามชาตินะแล้วก็อีกปรากฏการณ์หนึ่งที่ คนเกาหลีเริ่มสงสัยนะครับอินฟลูเอนเซอร์สาวนะครับแล้วก็พิธีกรชื่อดังเสียชีวิตในกัมพูชาท่ามกลางเหยื่อสแกมเมอร์กำลังระบาดอย่างหนัก ขณะที่ เขมรกำลังเผชิญกับ อาชญากรรมที่เกี่ยวข้องกับ เกาหลีใต้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในนั้นก็รวมถึงเหตุลักพาตัวและการกักขัง ผิดกฎหมายการตายอย่างปริศนาของ อายอง อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังและพิธีกรทีวีชื่อ ซอเซวอนนะครับกำลังกลับมาเป็นที่ถูกพินิจพิจารณากันอีกครั้งหนึ่งโดยประชาชนชาวเกาหลีใต้ นะครับโดยมีการรายงานของไคเรียไทม์นะครับสื่อมวลชนของ ทางฝั่งของเกาหลีใต้นะครับซึ่งตอนนี้รัฐมนตรีช่วยว่าการ ของทางเกาหลีใต้ก็ได้มีการเจรจากับฮุนมาเน็ตแล้วก็มีการปล่อยตัว คนเขมรนะครับขออภัยฮะคนเกาหลีใต้กว่าห้าสิบคนฮะเดินทางกลับประเทศ หลังจากที่มีขบวนการนะฮะที่เรียกว่าเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์และมีขบวนการดังกล่าวเกี่ยวข้องกับนักการเมืองที่อยู่ในประเทศไทย ในส่วนเกาหลีใต้เนี่ยปรากฏว่าก็แถลง ยู เอ็น ที่นานาชาตินะครับจัดการกับปัญหา การค้ามนุษย์ของ เขมรด้วยนะครับในส่วนของเกาหลีใต้ปรากฏว่าก็โกโซบิกฮะ ก็ร้องผ่านเวที สหประชาชาตินะครับให้มีการประสานความร่วมมือ ระหว่างประเทศในการแก้ไขปัญหาทางการค้าโดยเฉพาะการค้ามนุษย์ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยมีพลเมืองเกาหลีถูกใช้งานและก่ออาชญากรรมมากขึ้น ตามหลังแก๊งสแกมเมอร์ในกัมพูชา นะครับหลักนี้ก็เรียกว่าโลกล้อมเขมร นะครับซึ่งตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาไม่ว่าจะเป็นอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ ประเทศในสหราชอาณาจักรทั้งหมด นะครับกำลังคว่ำบาตรในส่วนของเขมร จีนเองนะครับก็หันมาจับมือกับประเทศไทยมากขึ้น หลังจากภาพลักษณ์ของเขมรกลายเป็นอาชญากรนะครับที่ก่อเหตุไปทั่วโลก นะครับที่ผ่านมาผมย้ำอีกครั้งหนึ่งที่ผ่านมาเขมรร่วมกับชายผู้น่าสังเวชโดยตระกูลฮุน นะครับได้ใช้หลักที่เรียกว่าโลกล้อมประเทศไทย นะครับในวันที่ สิบ ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ห้าสิบเอ็ด นะครับตอนสมัยคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายกรัฐมนตรี ก่อสงครามกับประเทศไทยเอาคนเสื้อแดงไล่ล่าคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นะครับไล่ทำร้ายไล่ทำลายและก่อสงครามเกิดขึ้นและแย่งชิงเขาพระวิหาร จากประเทศไทยไปโดยมีการฟ้องศาลโลก จากเหตุครั้งนั้นเขมรไม่หยุดฮะก็มาก่อเหตุอีกครั้งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่วมมือกับชายผู้น่าสังเวช ประเทศไทยโดยเฉพาะเหล่าทัพก็วางกลยุทธ์ทางการเมือง การปกครองชั้นสูง นะครับโดยเดินหมากแรกที่ทำสำคัญนะครับคือให้ผู้ช่วยทูตทหารไปทำการเจรจากับทางฝั่งของจีนพอเริ่มทำการเจรจากับจีนปรากฏว่าเขมรหนีไปยังฝั่งของสหรัฐอเมริกา แบบเปิดเผยหลายครั้งนะครับและก็ทิ้งจีนสิ่งที่เกิดขึ้นและตามมานะครับก็ปรากฏว่าจีนก็เชิญกษัตริย์ ของทางฝั่งเขมรไปอยู่ในประเทศจีนอ้างว่าเป็นการรักษาตัวจากวันนั้นจนถึงวันนี้ แล้วก็มอบให้ ทางฮุนเซนเป็นผู้สำเร็จราชการ นะครับสิ่งที่ ตามมานะครับก็โดนบีบอย่างหนักฮุนเซนก็เห็นท่าไม่ดีก็กระโดดกลับมายังฝั่งจีนคราวนี้ทางฝั่งสหรัฐอเมริกาฝั่งสหภาพยุโรป เครือข่ายนะครับของสหรัฐอเมริกาทั้งหมด ก็รุมกินโต๊ะเขมร โดยเฉพาะในฝั่งของเกาหลีใต้นะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาสถานการณ์ทุกอย่างก็พลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือ ไทยก็ยังคงไม่เปิดชายแดนเขมรก็มีปัญหาฝั่งสหภาพยุโรปก็มีปัญหากับทางฝั่งเขมรปัญหาแรงงานที่ออกจากประเทศไทยกว่าหนึ่งล้านคนกลับไปได้รับทำงานแค่ สองแสน คน ที่เหลือตกงานนะครับสภาวะเศรษฐกิจของเขมรตกต่ำอย่างต่อเนื่องสิ่งเหล่านี้เรียกว่าโลกล้อมฮุนเซนหรือโลกล้อมเขมรและแน่นขึ้นเรื่อยๆและอีกนานวัน นานเท่าไหร่ข้ามปีไปเมื่อไหร่นะครับยาก ที่ตระกูลฮุนจะอยู่ต่อไปได้แต่ที่แน่ตอนนี้นะครับโลกล้อมชายผู้น่าสังเวชชายผู้น่าสังเวชเข้าไปอยู่ในคุกแต่ก็ยังคงดิ้นไม่หยุด รอบต่อไป ก็เป็นเรื่อง โลกล้อมเขมรและจะแน่นขึ้นนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ